อือหือที่รัก
นี่ทำไมฝุ่นมันฟุ้งแบบนี้อะทำให้มันดีๆหน่อยสิ ว้ายแล้วนี่อะไรเนี่ย ไปตกถังฝุ่นมาหรือไงทำไมเนื้อตัวสกปรกแบบนี้อะ ก็ฝุ่นบ้านคุณอัน เอ้ยคุณผู้หญิงมันเยอะนี่คะ น้อยก็ตัวเปื้อนแบบนี้แหละค่ะ เน่ อย่ามาตีฝีปากกับฉันนะ เธอนั่นแหละทำงานยังไง คนใช้คนก่อนๆไม่เห็นเขาเป็นแบบนี้เลย นี่รีบไปล้างคราบสกปรกออกเดี๋ยวนี้เลย เดี๋ยวคราบดำๆเนี่ยมันจะติดบ้านฉันหมด ไป ค่ะคุณผู้หญิง ไปสิเร็วๆ คนไม่รักสุขอนามัยเนี่ยมันก็เป็นแบบนี้แหละเป็นได้แค่คนใช้
ดารา
ทำไม มองหน้า ไม่พอใจเหรอ อย่ามาอวดดีกับฉันนะ
ณเดชน์เด้อปรินวัฒน์
ไม่ได้
มาตรฐานนะ
มาตรา
มาตรฐาน อะไรนะ มันดื้อมันรั้นจะเอาจะเอาจะเอา
จะเอาจะเอาจะเอา
จะเอาจะเอา
ใจดันทุรังมันดื้อมันรั้นจะเอา
จะเอาจะเอา
จะเอา
จะดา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 
จะเอาจะเอา
จะเอาจะเอาวัดวาดคำ
จะเอาจะเอาจะเอา จะเอา
ผม เทสซี่
แท็กซี่
เลิก
น้อย
นอน นอน
นี่แกเป็นใครเข้ามาบ้านฉันได้ยังไง ผมเป็นแฟนของน้อยมาหาน้อย
ย้อนเวลาหาอดีต
พอดีได้ยินเสียงโวยวายออกไปนอกบ้านผมก็เลยรีบๆเข้ามา
โอเค
นี่ก็ออกไปจากบ้านฉันเดี๋ยวนี้เลยนะออกไป
นอนช่วยหน่อยด้วยหน่อยอยากกลับบ้าน
นี่พวกแกทำอะไรน้อยเนี่ยบอกมานะ พวกฉันไม่ได้ทำแต่แฟนแกมันทำงานไม่ได้เรื่องอันก็เลยแค่สั่งสอนเงินเดือนตั้งหลายพันแต่ทำงานไม่ผ่านมันก็ต้องโดนแบบนี้ละเว้ย
เดี๋ยว หาตั้งนาน ไม่งั้นมัน